ฮัลโหลสวัสดีนะคะ วันนี้ เรา ขึ้นไม้ส่ง อยุธยานะคะ ลูกค้านะคะ ไม้พื้นยาว 8 เมตรนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ คะ ลูกค้าท่านใดต้องการพื้นสักนะคะ ก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้า วันนี้เราขึ้นส่งอยุธยานะคะสัก ยาวๆ 8 เมตรนะคะ หน้า 13 นะคะ ลูกค้า ยาว 8 เมตรทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ
ขออีกแน่ตัวนึงนะสามอ่ะ
เกียรขอหน้าสามอีกตัวนึง
อยากย่างไม่เอาเลยได้เลย
กูปล่อยไม้ก็กระดกเลย
นี่นะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ เรามาดูความสวยงามกัน นี่นะคะ สวยๆยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ทีมงานนิชาค้าไม้นะลูกค้าส่งไม้ยาวๆกันเลยนะคะ ไม้สักชุดนี้ ไม้สักชุดนี้ หนา 4 เซนกันเลยนะคะลูกค้ายาว 8 เมตรนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ดูความยาวดูความยาวโอ้โห ความยาว โคตรๆนะลูกค้านะแล้วก็เอา ทุกแผ่นนะคะ ลูกค้ายาว 8 เมตรทุกแผ่นเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดึงกันไม่ไหวแล้วนะคะ ลูกค้านะ เอาหลุดพี่ไม่ไหวแล้วพี่กลัวเดี๋ยว
ได้ เราทำให้ดู ออกแล้ว ได้แล้ว
ท่านใดต้องการสักนะคะ เรามีอีกนะคะ ลูกค้านะคะสำหรับพื้นนะคะ เดี๋ยว นิชาจะเช็คแล้วก็ ไลฟ์สดให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ลูกค้านะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าพื้นสักเรานะคะนี่นะคะ สวยงามอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ดึงกัน ไม่ไหวแล้วนะคะ นี่นะคะ เบาคนหลังจะไม่ไหวแล้วคนหลังไม่ทันคนหลังไม่ทัน นี่นะคะ ลูกค้ายาวๆอย่างนี้นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งหนาอย่างเงี้ยส่วนมากลูกค้าจะชอบ มากๆเลยนะคะสำหรับไม้ที่แบบว่า นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ออกมาแบบ สวยงามอลังเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้บ้านใครได้ไปปูแล้วโอ้โหอลังมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายาวสวยไม้เป็นตัวอย่างนี้คือ ค่อนข้าง จะหายากนะลูกค้าแบบนี้แทบจะไม่มีนะคะ ขณะนิชารื้อมาเป็น10 ปียังเจอหลังนี้เลยนะ เจอหลังนี้อยู่หลังนึงแล้วก็จะ มีแนวโน้มจะไปรื้ออีกหลังนึงนะคะ ยาว8 เมตรเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเตรียมรอ รับได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับไม้8 เมตรนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะอึ๊บนี่เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ
ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องไหม เท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่ 120พอยุ้ยพอ
นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจต้องการพื้นสัก ยาวๆสวยๆแบบนี้อีกนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้อีกนะคะ ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้า
น้านอนที่แรกอะ
ทักสอบถามมาได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้โอ้โห13 11 12นะคะ แล้วก็10นะคะ ลูกค้า ชุดนี้นะคะ
ก็ที่
สำหรับหน้าไม้นะคะ ความยาวก็คือ8 เมตรหมดเลยนะคะ ลูกค้า ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าจากอยุธยานะคะ ที่มา ช่วยซื้อไม้พื้นสักของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อต ไม้สวยๆเด็ดๆแบบนี้นะคะ ลูกค้านะคะ เผื่อ อาจจะตรงสายงานของท่านสักวันหนึ่งนะคะ ไม้ ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนนะคะ เผื่อจะตรงท่านก็อาจจะได้เป็นแบบว่าลูกค้าของนิชาเนาะ นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ